สูงก็เบิ้ลสองเลย
นมเย็นครับ ต่อไปแฮร์รี่และโซ
ครับแต่ตัวใหญ่มากครับ
บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ซาตู อาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียม พี เอส ที Farm ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีและอาหารนกกรงหัวจุกสูตรสร้างความสมบูรณ์ให้แก่พ่อแม่พันธุ์นก ฮีโร่อาหารเม็ดสำหรับนกแข่ง พวกเรามั่นใจฮีโร่เท่านั้น ชาญหาดใหญ่ฟาร์ม ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีคุณภาพ จำหน่ายนกกรงหัวจุกเผือก ด่างสายเผือก และโอวัลติน อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทสุดยอดอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ท สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนรักนกไทยแลนด์ครับผม ครับท่านผู้ชมครับสำหรับรายการคนรักนกไทยแลนด์ของเราในวันนี้ครับ อยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่กับทีมงานขุนศึกล้านนาครับ ถ้าพูดถึงเชียงใหม่หรือว่าพื้นที่ภาคเหนือครับ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่สามารถพบนกกรงหัวจุกได้เป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นในป่าหรือว่าบริเวณเมืองครับ วันนี้กระแสความนิยมในการเลี้ยงเพื่อการแข่งขัน นกกรงหัวจุกที่นี่ครับมีเพิ่มมากขึ้น เราจะไปติดตามกระแสความนิยมรวมถึงเทคนิคกติกาต่างๆ เกี่ยวกับนกกรงหัวจุกที่นี่ครับจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้ในรายการคนรักนกไทยแลนด์วันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการคนรักนกไทยแลนด์เช่นเคยนะคะ และวันนี้ค่ะรายการคนรักนกไทยแลนด์ของเรานะคะ ได้อยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และตอนนี้นะคะมินยืนอยู่ที่ประตูท่าแพค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเชียงใหม่นะคะ และที่นี่เชียงใหม่ค่ะ นอกจากจะมีวัฒนธรรมขนบประเพณีที่สวยงามหญิงสาวที่อ่อนหวานอ่อนช้อยแล้วนะคะ ยังมีนกเก่งนกเด่นนกดังอีกค่ะ ซึ่งท่านผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะ วันนี้ค่ะรายการคนรักนกไทยแลนด์ของเรานะคะ จะพาท่านผู้ชมไปชมกัน ตามไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้มิ้นถึงที่สนามที่เป็นราวซ้อมแล้วนะคะ แล้วก็ด้านหลังนี่เป็นทีมงานค่ะ เดี๋ยวเราไปแนะนำแล้วก็ไปรู้จักกับทีมงานกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนเลยค่ะทำอะไรกันอยู่คะตอนนี้
เอานกมาซ้อมนะครับในทีมเนี่ยครับ
อืม อืมนี่ที่นี่เป็นทีมอะไรคะ
ทีมขุนศึกล้านนาครับ
ขุนศึกล้านนาโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมรู้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์เกี่ยวกับ เอ่อการแข่ง
ครับ
ของ ภาคเหนือตอนบน
ครับผม
เนาะแล้วก็กระแสเป็นยังไงโอเคตอนนี้มิ้นอยู่กับใครเอ่ย
อ๋อครับ อ่าผมติ๊กครับ
พี่ติ๊กนะคะ
ติ๊กขุนศึกล้านนาครับ
พี่ติ๊ก โอเคขุนศึกล้านนาโอเค เดี๋ยวเราแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าว่าใครเป็นใครบ้าง
ครับผมติ๊กขุนศึกล้านนา เก่งครับ ตู่ครับ
โอเค
อ่า โยครับ โหน่งครับ เต้ยครับ เอสครับ
อ่า นี่คือทั้งหมดของทีมแล้วใช่ไหมคะ
อ่ามันมีขาดอยู่บ้างบางคนครับพอดีติดภารกิจ
อืมนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งว่างั้น
ครับส่วนหนึ่งครับ
อ่า และตอนนี้เนี่ยที่กำลังซ้อมกันอยู่เนี่ยปกติมีซ้อมวันไหนบ้างคะ
ก็ถ้าในเชียงใหม่ก็มีอังคารพุธพฤหัส ศุกร์ ครับ
อืม
เสาร์ก็มีบ้างแต่คือวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นภาคเหนือตอนบนจัด
อืม อืม
จะวนกันจัดครับ
อ
จังหวัดโน้นจังหวัดนี้สลับกันจัดครับ
ืม อืม คือวันอาทิตย์เนี่ยเหมือนเป็นวันแข่งเนาะ
ครับ
อ่าเหมือนเป็นวันแข่งนอกนอกนั้นก็จะเป็นเหมือนวันซ้อม
เป็น ครับผมวันอาทิตย์นี่เหมือนกับวันพักผ่อนอะไรด้วย
อืม
จังหวัดโน้นจังหวัดนี้จัดกัน
อืม
ครับ
อืม อย่างอย่างอย่างทางทีมเนี่ยเคยจัดไหมคะ
ครับจัดครับผมจัดกันบ่อยครับ
อืม
เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาก็จัดที่นี่ครับ
อ
มืีดาวรุ่งแล้วก็นับดอก
ม
นับดอกนี่มาช่วยกันแบบล้นราวแตกเลยครับ
<laughs> หอเราแตกเลยนะคะแสดงว่าคือบัตรไม่พอเลย
<laughs> มากันภาคเหนือ ไม่พอครับ
อื
พวกผมได้ลงกันคนละตัวเองครับ
ม อืม เท่ากับว่า ภาคเหนือนี่คนก็สนใจเหมือนกัน
เยอะมากครับตอนนี้ยิ่ง
อืม
เอ่อนับดอกนี่เยอะครับ เยอะมาก
มาอ๋อเหมือนช่วงนี้กระแสนับดอกก็จะ fever เนาะพี่เนาะแล้วแล้วแล้วอย่างอืมอย่างอย่างอื่นล่ะมีไหมเสียงทองสากลดาวรุ่งอะไรเงี้ยมีไหมคะ
ครับ เสียงทองก็มีครับ เสียงทอง ดาวรุ่งมีแต่เสียงทองนี่นานๆจะมีครั้งครับ
อื
ครับผม
ม
ดาวรุ่งนี้จะเป็น
โอเค
เหมือนประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์จะมีครับ
อืมอย่างพูดถึงพอจัดการแข่งเนี่ยการแข่งขันของที่เนี่ยพี่เหมือนกติกาเหมือนที่อื่นไหม
ก็คล้ายคล้ายกันนะครับคือื
อ ม
บางอันก็มีเปิดผ้า
อือหือ
อ่าขันเดียวหรือบางอันก็เปิดผ้าสองขันยกยกชิงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อมีสองขันซึ่งปกติมันเป็นขันเดียวทางใต้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่นี่เป็นสองขันแสดงว่านกที่นี่ก็เหนียวเหมือนกัน
ใช่เหนียว
อืมและอย่าง อย่างรอบชิงนี่กติกาเป็นยังไงบ้างอะคะพี่
อ่าทางเหนือนี่เขาก็ถ้าเกิดว่านกเยอะเนี่ยเขาก็จะเหมือนว่าเป็นการจับจับเบอร์ให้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 คนผู้เล่นจับเบอร์แล้วก็แขวนตามตามเบอร์ครับรันตามเบอร์จะไม่มีการว่าเอ่อใครจะแขวนตรงไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ
ค่ะค่ะ อ๋อไม่ได้
อ่าแล้วก็เหมือนว่าใครร้องเยอะสุดสองขันรวมกันก็เป็นที่หนึ่งไปอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดว่า
เลย อืม
สมมุติว่าดอกเท่ากันก็จะเอามาเชยกันอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม คือแสดงว่าทางเหนือนกต้องเหนียว เหนียวกว่านะคะ
ครับครับเหนียว
ก็เริ่มแข่งกันบ่ายแล้วครับ เพราะหลังจาก
อืม
แข่งดาวรุ่งเสร็จ
หลังจากดาวรุ่ง
อ๋อ คือเหมือนจัดดาวรุ่งก่อน
ดาวรุ่งก่อน
ครับผม
แล้วตอนพอดาวรุ่งเสร็จก็
เป็นนับดอก
นับดอกครับ
โอ้ภายในวันเดียวเลย
ถ้าไม่อึด
ครับผม
ใช่ถ้าไม่อึดไม่ทนอะไรเงี้ยยกยกชิงไม่ทำงานเนี้ยร้องไม่ไม่ขยันปากไม่เบาเงี้ยก็ก็พลาดได้สูง
อื ม อ
บางทีเจ็ดืแปดดอกยังยังไม่ติดก็มีเงี้ยครับ
ม โอ
อาจจะติดปลายๆก็มีครับ
้ แล้วอย่างได้ที่หนึ่งนี่ต้องประมาณกี่ดอกพี่
ถ้าสิบอัพนี่ก็น่าจะอยู่ระดับหัวอ่าใช่ครับ
น่าจะเริ่มเริ่มเริ่มมีเริ่มเริ่มได้ลุ้นแล้วใช่ไหมคะ
ส่วนมากมันอยู่สิบสิบขึ้นนะครับ
ขึ้นสิบขึ้นสอง
อืมอันนี้คือหมายถึงเอาสองขันมารวมกัน
ใช่ใช่
อ๋อ เป็นแบบนี้
นอกนอกจากว่าเออวันนั้นดวงไม่ดีแล้วไปไปสิบดอกแล้วไปเจอนกปี๊ดขึ้นมาแบบมีลิกหรือเบิ้ลอะไรเข้าตับเขาก็ก็ต้องยอมอะไรเงี้ย
อืมอย่างลิกอย่างเบิ้ลนี่ให้คะแนนเพิ่มยังไงไหมคะ
อ่าเบิ้ลก็ให้ตามเบิ้ลครับเบิ้ลสองก็ให้สองแต่ถ้าลิกก็ลิกแรกบวกสามลิกต่อไปนับหนึ่งครับ
อืม อืม อ๋อ คือก็มีกติกาอีกนะคะ
ครับ
โอเค เรามาถามพี่
โยครับ
อ่า พี่โยกันบ้าง อย่างนกที่เอามาเล่นเนี่ย เอามาแข่งเนี่ย ไปหาตามราวมาจากที่อื่น หรือว่าเป็นนกในพื้นที่คะ
ก็มีอยู่หลายส่วนนะครับ
อืม
บางคนเขาก็เอามาจากทางทางใต้มั่ง หรือว่าไปหาแถวลาว
อืม
แต่ละลาวที่เขามีซ้อมมีอะไรกันนะครับ
ค่ะ
บางคนเขาก็เอามาในส่วนของพื้นที่แต่ละพื้นที่อย่างทางโซนโซนอื่นเนี่ยเขาก็ทางแม่ริมทางอะไรเนี่ยเขาบอกว่านกเขามีเบิ้ลมีอะไรเขาก็เอาโซนของเขามาเล่นมาฟูมฟัก
อืม ค่ะ
เลี้ยงของเขาแล้วก็
ค่ะ
จัดการมาแข่งฝึกซ้อมฝึกหัดเอามาแข่ง
อืม เหมือนเพาะเอง
ก็มีในส่วน ก็คือเหมือนกับว่าอาจจะ เพาะเองแล้วก็เอาในเอานกในที่อยู่ในพื้นที่ที่เขาอยู่เล่นอยู่ตรงนั้นนะครับ
อื
เอามาทำ
ม
มาทำมามา ปั้นแข่งว่างั้น
อ่าเหมือนเอามาแต่ง
ครับ เอามาแต่งเองครับ
อ่าเอามาแต่งเอง และในส่วนของพี่โยนี่มีประมาณกี่ตัวได้พี่
ก็ทั้งหมดทั้งหมดก็ประมาณสามสิบกว่าครับ
โอ้ ย
ก็มีในกรงเพาะด้วยแล้วก็ที่เป็นนกลูกด้วย
อ๋อ อ่า
ครับ
ดูแลเขาเป็นแบบเหมือนที่อื่นไหม หรือว่าพี่โยมีสูตรอะไรที่แบบ พอแล้วมันติดอ่ะ เออเพราะว่านกที่เหนือเนี่ยมันเหนียวเท่าที่มิ้นฟังพี่เขาบอกเมื่อกี้คือมันต้องเหนียว
ก็ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาพี่เพาะพี่แต่งเนี่ย ทำยังไงบ้างคะ
คือคือการเพาะเนี่ยบางทีผมก็เอานกแข่งเอง เข้าไปเพาะมั่ง
อื
นะครับแล้วก็
ม
เอ่อส่วนที่เพาะ ก็ไม่ได้เลี้ยงแตกต่างอะไรปกติให้อาหารอาหารสดอาหารเม็ดนะครับอาหารสดก็เป็นพวกหนอน
อื ม
หนอนนกนะครับ แล้วก็พวกกล้วยผลไม้
อื
นะครับ ก็ตามฤดูกาลที่หาได้นะครับ
ม อืม
ครับ
แล้วอย่างเวลาลูกนกออกมาอย่างเงี้ย
ครับ
พี่มาปั้นยังไงให้เป็นสายแข่ง
โอ้
เหนียวเหนียว
ก็ มันมันไม่ได้ทุกตัวนะครับเนาะ
อื
แต่ว่ามันก็มีบ้างที่ว่าอาจสิบตัวเราอาจจะหลุดมาสักตัวสองตัวที่ว่าเออเราสามารถเอามาใช้งานได้นะครับ
ม อื
ตัวที่ใช้งานไม่ได้เราก็แบ่งๆน้องๆไปเลี้ยงกัน
ม อื
นะครับ
มค่ะแล้วมิ้นถามหน่อยทำไมคืออย่างอื่นมีให้เล่นเยอะแยะเลยพี่
ครับ
นก ทำไมถึงเป็นส่วนที่พี่จะเลือกเล่น
เอ่อหนึ่งผมผมด้วยความชอบส่วนตัวนะครับ ความชอบส่วนตัวก็คือเราชอบ อ่านกตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ มันมีเสน่ห์
อืม
เสน่ห์ของการแข่งขัน มีการ อ่าแข่งขันที่ดูแล้วมันตื่นตื่นเต้นและเร้าใจ มีความสนุกอยู่ในตัวนะครับ
อื
มี
ม
การลุ้น ลุ้นต่างๆ ลุ้นเพื่อที่จะเป็นที่หนึ่ง
อืม
หรือลุ้นถ้วยแค่ถ้วยรางวัลก็ได้
ค่ะ
<laughs> ครับ
อืมโอเค นี่เป็นแนวทางนะคะในการเพาะในการมาเลี้ยงแล้วก็มี ข้อคิดในการ หานกที่นี่
ครับ
อย่างคนที่เขาเลี้ยงเล่นที่นี่นี่เขาเขาเพาะกันเยอะไหมคะ
เอ่อจากที่เท่าที่ทราบจากในกลุ่มวงวงที่รู้จักกันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะครับ
ค่ะ อ
ค่อนข้างที่เยอะครับเพราะว่าอย่างน้อยคือไม่ต้องไป
ืม
หาหาจากที่อื่น
อื
เพาะแล้วก็ฟูมฟักกันเอง
ม
แล้วก็ดูแลกันเอง
อ
นะฮะแล้วก็
ื ม
จะได้ผลผลิตก็อาจจะต้องลงทุนลงทุนไม่เยอะ
อ๋อ
ครับ แต่ต้องใช้เวลาหน่อย
อืมค่ะแล้วอย่างในส่วนของ นกที่เนี่ยค่ะนกที่ทางภาคเหนือเนี่ยศักยภาพนกนี่เป็นยังไงบ้างคะดูยังไงรูปลักษณ์มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทางนี้ทางเชียงใหม่เนี่ยนกจะไซส์โตครับ
อืม
ที่ร้านขายดีมากครับจังหวัดประจวบครับ เด็กๆน้องๆใช้บานาน่าทุกคน แล้วก็นกผมมาใช้บานาน่าได้ที่หนึ่งมาหลายครั้งครับผมมั่นใจเลยใช้บานาน่าครับ
ผมเลือกใช้บานาน่าเพราะว่าบานาน่ามันกลั่นกรองมาจากธรรมชาติโดยตรงครับผม
ใหม่บานาน่าทูเพิ่มพลังร้อง นกแข็งแรงทนทาน สมบูรณ์ถึงขีดสุด สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สอง แปด แปด หก บานาน่าสุขภาพดี เริ่มต้นที่อาหาร พี เอส ที ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีหลากหลายสีให้เลือกสรร อาหารนกกรงหัวจุก พี เอส ที สูตรสร้างความสมบูรณ์เสริมโครงสร้างให้กับนก พี เอส ที สูตรแข็งสร้างความแข็งแรงร้องดีร้องทน พี เอส ที ฟาร์มศรีสัชนาลัยสุโขทัยคึกริกร้องซาตูอาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียมซาตูสูตรนับดอกปากเบานั่งสับนับยาวใหม่ซาโตวิทบำรุงสุขภาพนกช่วยให้นกสดชื่นก่อนเข้าแข่งขันเสมอฮีโร่อาหารเม็ดสำหรับนกแข่งพวกเรามั่นใจฮีโร่เท่านั้นฮีโร่ชนะได้แพ้เป็นเล่นอย่างมีความสุข ชาญหาดใหญ่ฟาร์ม ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีคุณภาพ จำหน่ายนกกรงหัวจุกเผือก ด่างสายเผือก และโอวัลติน อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทช่วยให้นกมีพลัง เสียงดี ขยันริก คึกคักตลอดการแข่งขัน สมาร์ทฮาร์ทดูดซึมง่ายขับถ่ายได้เป็นอย่างดี เสริมสร้างความแข็งแรง พัฒนากระดูก บำรุงขนให้สวยงาม อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทมีให้เลือกถึง สาม สูตรด้วยกัน สูตรเพิ่มความต้านทานโรคและลดความเครียด สูตรเพิ่มพลังขยันร้อง ใหม่ล่าสุดกับสูตรนกแข่งกล้วยหิน มีพลังขยันริดอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ท
อย่างในส่วนของ นกที่เนี่ยค่ะนกที่ทางภาคเหนือเนี่ยศักยภาพนกที่เป็นยังไงบ้างคะดูยังไงรูปลักษณ์มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทางนี้ทางเชียงใหม่เนี่ยนกจะไซส์โตครับ
อืม
ไซส์ใหญ่แล้วก็เสียงเนี่ย จะโตตามตัว ครับแต่เพลงนี่ถ้าจะแข่งก็ต้องเป็นเพลงเราเอามาฝึกเอาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อื มแต่เท่าที่มิ้นทราบมาเนี่ยเหมือนนกทางเหนือเนี่ยนอกจากเขาจะตัวใหญ่แล้วเขาจะร้องไว
ครับ ครับ
ก็เหมือนเรียกว่าปากเบา
ปักเบาครับมันแล้วแต่โซนด้วยครับ
อืม อ๋อมีหลายโซนมีโซนไหนบ้างคะพี่
ครับบางบางโซนนี่มาแข่งได้เลยก็มีครับ
อืม
ครับ
อย่างอย่างอย่างที่เล่นเล่นกันนี่มีโซนไหนคะ
ก็ ทางทางแพร่ทางแพร่ทางพะเยา
ค่ะ
เชียงรายก็มี
อืม
พิษณุโลกทางน่านอย่างเงี้ยครับ
อืมเขาก็เล่นกันเนาะพูดถึงเขาก็เล่นกัน
ครับเล่นกันหมดนะครับทางสุโขทัยอะไร
อ
ครับ
ื
เล่นหมดนะครับเวลาจัดใหญ่ครั้งทางภาคเหนือจะมาหมดพิจิตรอะไรก็มาครับ
ม อ๋อคือในพื้นที่นี่มากันหมด
มาหมดครับ
และอย่างนอกพื้นที่เขานิยมมาเล่นที่นี่กันบ้างไหมคะ
อย่างทางเหนือนี่มาหมดนะครับ
อื
ทางเหนือก็มา
ม มาจากพวกภาคกลางเขามาไหมที่นี่
เคยมาครับพวกนครปฐมก็มา
อืม โอ้ไกลเหมือนกัน
นครปฐมก็มากรุงเทพก็มาครับเวลาผมจัดงานใหญ่
อื ม
ครับเขามาช่วยกันพักพวกกันนะครับ
อืม อืมก็เหมือนแบบเป็น เป็นเรื่องดีอีกเรื่องหนึ่งนะคะนอกจากจะส่งเสริมจะอนุรักษ์แล้วก็แบบพบปะแล้วก็ได้มิตรภาพ
ครับ
อะไรไม่ไม่ไม่แตกต่างจากที่อื่นเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะตอนนี้เรารู้บางอย่างไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นโซนนกไม่ว่าการแข่งกติกานะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องการเพาะเรารู้ไปพอสมควรแล้วทีนี้เราอยากรู้ความเป็นมาแต่เก่าแต่ก่อนที่นี่เขาเล่นนกอะไรกันยังไงอะค่ะใครใครใครพอจะตอบไหมนะ
โอ้ยอย่างนี้ต้องเชิญพี่เต้ยครับ
อ่าพี่เต้ยอ๋อพี่เต้ยโซกูด
เต้ย ครับ เชิญเลยครับ เชิญพี่เต้ยครับ
เฮ้ย นามสกุลเท่อะ <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่เต้ยก่อนนะคะเออพี่เต้ยนี่เหมือนเป็นรุ่น
โซคู เขาเขาตั้งให้สวัสดีครับ รุ่นรุ่นสองครับผม
รุ่นสอง
ครับรุ่นแรกไม่อยู่แล้ว เหมือนเหมือนพระไงฮะ
ดังรุ่นสอง
<laughs> โอเครุ่นแรกไม่อยู่แล้วเนาะแต่ว่าเราก็สืบทอดมานะเราก็สืบทอดมา
ครับครับ ครับครับก็เล่นมาเรื่อย
ไหนพี่เล่าให้มินฟังหน่อยว่าอย่างอย่างความเป็นมาเมื่อก่อนเนี่ยเขาเล่นกันเริ่มเล่นกันมายังไงคะอย่างทางทางเชียงใหม่นี่
ๆก็ประมาณปีสี่สี่สี่ห้าก็ น่าจะเป็นสี่ยกดอกนะครับ
เนาะสี่ยกดอก
แล้วก็ประเภทเพชรน้ำเอกเพชรน้ำหนึ่งก็คือสากลคัดนะครับ
อืม อย่างเรื่องนกอย่างเงี้ยตั้งแต่จากเมื่อก่อนจนถึงตอนเนี้ยค่ะระดับ ความมากน้อยของนกเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมคะ
โอ้เยอะครับตอนนี้คนเล่นนิยมกันเยอะครับ
อืมมันก็ทำให้นก
ก็ขึ้นมาเกินเกินเกินหลายเท่าตัวครับ
อ๋อเป็นความเป็นที่นิยมก็แบบนกก็เยอะขึ้น
ที่นิยม ใช่ใช่
อืมเพราะว่าสมัยนี้เนาะเขารู้จักเพาะพันธุ์รู้จักทำอะไรเนาะอืมอย่างเมื่อก่อนลาวเป็นแบบนี้ไหมคะพี่
ใช่ครับผม ก็รุ่นรุ่นก่อนหน้าผมนี่จะเป็นราวไม้ไผ่นะครับ
โอ้โหเป็นไง
อ่า
ดึกดำบรรพ์
เด็กบ้าน
มีก่อนหน้าด้วยเหรอ
ก่อนหน้าครับ แล้วมารุ่นผมนี่เป็นราวแบบนี่แหละฮะเป็นเหล็ก
อืมพี่เตอร์อยู่ในวงการนกนี่ประมาณกี่ปีแล้วคะ
ผมเข้ามาประมาณปีสองห้าสี่ สี่สี่นะครับ
อืมดีนะมิ้นเกิดแล้ว
<laughs> ก็เล่นมาเรื่อยๆแล้วก็หยุดไปพักหนึ่ง ไปทำงานแล้วก็กลับืมาเล่นใหม่ทีทิ้งไม่ได้
<laughs> อ ม อืมเราพี่เตอร์ชอบเล่นประเภทไหนคะ
ครับ ก็ทุกประเภทเลยครับผมถนัดทุกประเภทครับ
อืมแล้วแสดงว่าในนกในในในของพี่เตอร์นี่มีนกประมาณกี่ตัวคะ
ก็รับรับรับดูแลอยู่ก็ตอนนี้ประมาณเกือบสี่สิบนกครับ
อุ้ย
ของลูกค้าทั้งนั้นนะครับ
แล้วพี่ทะ
<laughs> ผมทำทำนกแข่งให้เขาครับ
อ๋อเหมือนรับฝึกประมาณนั้นเนาะเหมือนรับฝึกอืมพูดถึงแสดงว่าเราอยู่กับอาจารย์แล้วตอนนี้นะคะ
ครับผมครับผมใช่ใช่ ใช่
ขั้นเทพขั้นเทพ
ก็ก็เป็นไปได้
ไหนพี่บอกไปหน่อยวิธีแต่งนี่นี่ทำยังไงบ้าง
ก็
อย่างนับดอกแต่งยังไงพี่อย่างช่วงนี้ fever นับดอก fever พี่บอกหน่อย
อืมต้องคัด นกที่ลูกของลูกค้านี่ก็คัดคัดมา ซ้อมส่วนมากจะซ้อมดูที่บ้านดู step การร้องกัน
อ่ายังไงพี่ยังไงยังไง
ก็ ถี่ไหมการเล่นปะทะนก พอสู้ได้ไหม
อืม อืม
ถ้าสู้ได้ก็พาออกเที่ยวก่อน
อ
รายรายสัปืดาห์
ม อ
มันจะมีทุกืเกือบทุกวันครับเชียงใหม่
ม อืม
อังคารพุธพฤหัสศุกร์ เสาร์
อืม
และวันอาทิตย์เป็นรายการใหญ่
อ๋อจะเป็นแบบนั้น
คือพาพาเคาะบัตรละร้อยก่อน ถ้าร้อยผ่านอ่า
มันให้ซ้อมออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
ร้อยผ่านก็ขึ้นไปรายการใหญ่เลย
อืมแล้ววิธีการดูแลรักษาเขาอะพี่
ก็ เช้าก็ให้กล้วยอาหารเป็นปกติฮะ บ่ายสามโมงนี่ก็อาบน้ำเหมือนทั่วๆไป
อืม มันทั่วๆไป
ทำทุกตัวที่อยู่ในบ้านทำเท่ากันหมด
อืม แต่คนอื่นเขาทำเหมือนพี่แล้วมันไม่ร้องอ่ะพี่ต้องมีเทคนิคดี
ก็ส่วนมากนกที่เข้ามาอยู่ก็ต้องคัดก่อนว่าเป็นมันมันได้ไม่ได้
ๆอ๋อคือใช้วิธีคัดก่อน
ถ้า ถ้าเดือนสองเดือนนี่รู้เรื่อง
อ๋อ
ถ้าไม่ได้ก็ส่งคืนเจ้าของ
อ๋อ
ครับ ชัดเจนครับ
โอเคและอย่างเออ อย่างตอนเนี้ยสภาพอากาศมันแปรมันปวนมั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 นเนาะมันเป็นหน้าฝนพี่ดูแลยังไงอะคะ
หน้าฝน ก็ก็ต้องระวังเรื่องฝนหน่อยครับอย่าให้อย่าให้โดนถ้าไม่จำเป็นจริง
อืมเพราะว่าอากาศเปลี่ยนเผื่อเขาจะเป็นโรคเผื่อเขาจะเป็นอะไรพี่มีเทคนิคไงที่ทำให้แบบ นกสุขภาพดี
ต้องหมั่นทำความสะอาดกรงตลอดเวลาครับทุกวันอย่าให้หมักหมมแค่นั้นเอง
อืม อ๋อ
ถ้านกจามนกอะไรก็ให้ยาแค่นั้น
อืม
จับแยกหน่อยก็จะไม่มีปัญหาเกิดขึ้น
ในความรู้สึกส่วนตัวของพี่เต้ยเนี่ยจากที่พี่เต้ยเคยเล่นในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยรู้สึกว่าวงการนกกรงหัวจุกเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้กระแสดังมากๆครับก็นกคนเล่นเยอะ แล้วก็เก่งเก่งเก่งขึ้นเยอะครับนกแต่ละตัวปากเบา
อืม
สมัยก่อนนี่ร้องก็ค่อนข้างจะยากหน่อยมีไม่กี่ตัวที่เด่นๆเดี๋ยวนี้นี่
อื ม
ยกชิงนี่ต้องต่ำอย่างต่ำนับดอกก็ยังต่ำห้ามต่ำกว่าเจ็ดดอกถึงจะมีที่ยืน
อืมในในทางนี้ของเขาใช่ไหมคะ
ครับใช่ใช่ต้องขยันร้องหน่อย
อืมแล้วหลักการในการ การเลี้ยงเขาล่ะคะในการดูแลเขาเนี่ยทำยังไงกันบ้างคะ
ก็จะมีให้ผลไม้ อ่าเปลี่ยนทุกวันแล้วก็ให้อาหารเม็ดเสริมเดี๋ยวนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีอาหารเม็ดสำเร็จรูป
อืม อ
เข้ามามีส่วน
ื ม
เพราะว่าอ่าอย่างพวกถ่ายขนเนี้ย เราให้แต่ผลไม้มันเน่า อ่าอาจจะมีสารอาหารไม่ครบอะไรเงี้ยครับก็เลยต้องให้อาหารเหมือนว่าอาหารเม็ดเข้าไปด้วยอย่างอย่างอาหารสมาร์ทฮาร์ทซองแดงเงี้ยครับ
อืม อืม ค่ะ
อ่าเหมือนว่าสารอาหารมันครบลูกค้า
อืม
ลูกค้าหรือว่าพรรคพวกกันเนี่ยครับซื้อไปแล้วเขาไปลองให้ดูเงี้ยเหมือนว่าให้ให้กินแล้วก็ขนมันเงาแล้วก็
อืม
อ่า ก้นมันแดงแก้มมันแดงแล้วก็เหมือนว่าถ้าขนดีอะไรดีเงี้ยมันจะสามารถยืนระยะยาวในการแข่งขันได้สูงเงี้ยครับ
อ๋อ อาหารก็มีส่วนมีส่วนเยอะเลยเนาะพี่เพราะว่าสุดท้ายเราก็ต้องให้วิตามินคือแบบทำให้เขาร่างกายแข็งแรง
ใช่ เยอะเลย ใช่ เพราะว่าจะให้เฉพาะผลไม้อะไรอย่างเดียวเนี่ยมันมันมันไม่ครบเงี้ยในในอาหารเม็ดเราก็ต้องเสริมเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยมี
อืม อื ม
ส้มสูตรแข่ง
อืม
แล้วก็สีแดงสีเขียว
อ
มีเกี่ยวกับพวกร้องแล้วก็บำรุงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็น
ืม อื ม
สามมีสามสูตรอย่างเงี้ย
คือนอกจากเขาจะทำเป็นอาหารอย่างอื่นแล้วก็ยังมีอาหารนกตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ
อืมก็ดีอีกนะคะ
ใช่ครับ
ก็ดีเพิ่มไปอีกโอเคค่ะตอนนี้นะคะเราได้รู้เทคนิคต่างๆมากมายตั้งแต่รุ่นรุ่นสอง
รุ่นสอง
อ๋อรุ่นสองมาจนหลายรุ่นจะมาถึงตรงนี้เลยนะคะวันนี้ค่ะทางทีมงานขุนศึกล้านนามีอะไรจะฝากกับทางบ้านไหมคะ
เอ่อก็ก็ฝากเรื่องของการแข่งขันที่เกิดขึ้นในภาคเหนือตอนบนนะครับ ก็อยากจะให้
ค่ะ
อ่าผู้ที่เลี้ยงก็ ไม่จำเป็นต้องมาแข่งทุกวัน แต่ว่าออกมาเที่ยวมาคบหาสมาคมมาเจอหน้าพี่น้องกันทุกคนที่ที่มามาแข่งมาซ้อมกับพี่น้องกันทั้งนั้นครับ
อ
รู้จักกัน
ื
ก็หมดเกือบทั้งหมดนะครับ
ม อืม
ก็ ยังไงก็มาร่วมกันสนุกกันนะครับ มาร่วมกันเยอะๆมันจะได้เจอรู้จัก
อืม
มาคุ้นกันเยอะๆนะครับ แล้วก็
อืม
ฝากกันเรื่องของการอนุรักษ์เพาะพันธุ์นะครับ ก็ส่งเสริมการเพาะพันธุ์หน่อยนะครับ
ค่ะ
ก็อย่าไปเอามาจากป่าเยอะนะครับ ก็การเพาะพันธุ์เดี๋ยวนี้เราเราทำได้แล้ว
อืม
เราทำกันเองได้ ไม่ยากไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ
อืมแล้วก็เพอเพอๆนกที่ออกมาก็เป็นนกที่ดีกว่าด้วย
อ่าอาจจะเป็นแบบที่เราต้องการก็ได้
อืมค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงแล้วเนาะแล้วก็เราได้เทคนิคดีๆความรู้เยอะแยะมากมายนะคะที่วันนี้ได้เจอทางขุนศึกล้านนานะคะยังไงต้องขอบคุณพี่ๆมากค่ะนะคะขอบคุณค่ะลาไปพร้อมกับพวกพี่ๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ที่ร้านขายดีมากครับจังหวัดประจวบครับ เด็กๆน้องๆใช้บานาน่าทุกคนแล้วก็นกผมมาใช้บานาน่าได้ที่หนึ่งมาหลายครั้งครับผมมั่นใจเลยใช้บานาน่าครับ
ผมเลือกใช้บานาน่าเพราะว่าบานาน่ามันกลั่นกรองมาจากธรรมชาติโดยตรงครับผม
ใหม่บานาน่าทูเพิ่มพลังร้อง นกแข็งแรงทนทาน สมบูรณ์ถึงขีดสุด สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สอง แปด แปด หก บานาน่าสุขภาพดี เริ่มต้นที่อาหาร พี เอส ที ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีหลากหลายสีให้เลือกสรร อาหารนกกรงหัวจุก พี เอส ที สูตรสร้างความสมบูรณ์เสริมโครงสร้างให้กับนก พี เอส ที สูตรแข็งสร้างความแข็งแรงร้องดีร้องทน พี เอส ที ฟาร์มศรีสัชนาลัยสุโขทัยคึกริกร้องซาตูอาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียมซาตูสูตรนับดอกปากเบานั่งสับนับยาวใหม่ซาโตวิทบำรุงสุขภาพนกช่วยให้นกสดชื่นก่อนเข้าแข่งขันเสมอฮีโร่อาหารเม็ดสำหรับนกแข่งพวกเรามั่นใจฮีโร่เท่านั้นฮีโร่ชนะได้แพ้เป็นเล่นอย่างมีความสุข ชาญหาดใหญ่ฟาร์ม ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีคุณภาพ จำหน่ายนกกรงหัวจุกเผือก ด่างสายเผือก และโอวัลติน อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทช่วยให้นกมีพลัง เสียงดี ขยันริก คึกคักตลอดการแข่งขัน สมาร์ทฮาร์ทดูดซึมง่ายขับถ่ายได้เป็นอย่างดี เสริมสร้างความแข็งแรง พัฒนากระดูก บำรุงขนให้สวยงาม อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทมีให้เลือกถึง สาม สูตรด้วยกัน สูตรเพิ่มความต้านทานโรคและลดความเครียด สูตรเพิ่มพลังขยันร้อง ใหม่ล่าสุดกับสูตรนกแข่งกล้วยหิน มีพลังขยันริก อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ท และนี่ก็คือเรื่องราวและกระแสความนิยมในการเลี้ยงในการเล่นนกกรงหัวจุกในบริเวณภาคเหนือครับ ต้องขอขอบคุณพี่ๆทีมงานขุนศึกล้านนามากๆเลยครับ ที่มาให้ความรู้แล้วก็แชร์ประสบการณ์ในวงการนกกรงหัวจุกในวันนี้ครับ ช่วงต่อไปของรายการครับ เป็นช่วงคนรักนกรีพอร์ตครับผม ช่วงคนรักนกรีพอร์ต อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทสุดยอดอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ท ไปกันที่เกาะสมุยครับสนามแข่งวันอาทิตย์รอบนี้เป็นคิวของสนามตลาดแขกหัวถนนเกาะสมุยครับสนามตลาดแขกแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้มัสยิดชุมชนมุสลิมบ้านหัวถนนครับวันนี้เป็นการแข่งขันนกกรงหัวจุกประเภทสี่ยกแปดดอกจัดการแข่งขันโดยบังหนิงและทีมงานสนามตลาดแขกเกาะสมุยครับลงทะเบียนสามร้อยบาทชิงสามสิบรางวัลครับในวันนี้ครับมีผู้นำนกเข้ามาร่วมแข่งขันทั้งหมดสองร้อยห้าตัวครับ ในรอบชิงมีนกเข้าชิงทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบตัวนกที่ได้ที่หนึ่งในวันนี้ครับคือนกกล้วยหอมร้องไปทั้งหมดเจ็ดดอกเจ้าของนกคือนาลือบ้านตลิ่งงามเกาะสมุยครับ และนี่ก็คือภาพและข่าวที่น้าวสันต์สมุยลุยสนามนำมาฝากพวกเรากันครับ อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทสุดยอดอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ท ช่วงคนรักนกรีพอร์ต ครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงคนรักนกรีพอร์ตท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆสมาชิกท่านใดครับสนใจจะร่วมรายงานความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวงการนกไทยก็ติดต่อมากับทางรายการได้เลยครับช่วงต่อไปของรายการครับเป็นช่วงคลิปเด็ดคนรักนกเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นคลิปของใครครับที่ได้ออกอากาศในรายการคนรักนกไทยแลนด์วันนี้ครับ
ตัวนี้ ไหน
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงคลิปเด็ดคนรักนกท่านผู้ชมสามารถส่งคลิปนกชนิดไหนก็ได้ครับเข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการไม่ว่าจะเป็นคลิปนกกรงหัวจุกนกแก้วนกเขานกขุนทองส่งมาทางอีเมลหรือแฟนเพจของรายการก็ได้ครับวันนี้เวลาของรายการได้หมดลงแล้วครับขอบคุณผู้สนับสนุนครับบานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหารมีจำหน่ายแล้วทั้งอาหารนกกรงหัวจุกและนกกางเขนดงซาตูอาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียม พี เอส ที Farm ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีและอาหารนกกรงหัวจุกสูตรสร้างความสมบูรณ์ให้กับนกสุดยอดอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทฮีโร่อาหารเม็ดสำหรับนกแข่งพวกเรามั่นใจฮีโร่เท่านั้นชาญหาดใหญ่ฟาร์มจำหน่ายนกกรงหัวจุกเผือกด่างสายเผือกและโอวัลตินต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของรายการมากๆเลยครับวันนี้เวลาของรายการได้หมดลงแล้วครับแนะนำติชมรายการของเราผ่านทาง Facebook ได้ที่คนรักนกไทยแลนด์พบกันใหม่ครับทุกวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทาง CAT Channel วันนี้สวัสดีครับ